C R six seven zero two six.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านฮะกับเชียงรายขายที่ดินฮะวันนี้เราอยู่บนถนนชรหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามฮะศรีเวียงแม่เลียบนะครับผม อ่า เป็นถนน ที่เชื่อมระหว่างเชียงรายอำเภอเวียงชัยเวียงเชียงรุ้งนะครับ อยู่กมประมาณที่ สิบสอง สิบสาม นะลูกค้าจากถนนนะฮะ ก็ที่ดินแปลงนี้อยู่บ้านร่องบัวทองฮะตำบลทุ่งก่ออำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายรอยติดต่อกับเขตอำเภอเวียงชัยนะครับ เพื่อไปดูที่ดินฮะติดถนนเส้นนี้เลยนะลูกค้านะ เนื้อที่ หนึ่งไร่สองงานสิบสามตารางวานะครับเอกสารสิทธิโฉนดติดถนนสองด้านนะฮะ ขายอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ จุดเด่นแปลงนี้นะครับลูกค้าใกล้กับสถานีรถไฟ ตำบลทุ่งก่ออำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายนะครับประมาณสามร้อยเมตรเท่านั้นนะฮะ ก็อีกด้านหนึ่งฮะก็ติดถนนสองด้านเลยทีเดียวหนึ่งไร่สองงานสิบสามตารางวานะฮะด้านหน้าแปลงนี้ติด แขวงการทางเวียงเชียงรุ้งนะครับลูกค้าเหมาะมากครับสำหรับ ทำร้านค้าโกดัง หรือทำธุรกิจค้าขายได้หมดนะครับผม ก็จากตรงนี้ไปอีกประมาณสัก สองร้อยเมตรนะฮะ อยู่บ้านร่องบัวทองฮะตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายนะครับ ใช้เวลาเดินทางไม่ไกลครับจาก เวียงเชียงรุ้งฮะถ้าเลี้ยวขวาตรงนี้ก็จะไปอำเภอพญาเมืองรายตรงไปก็อำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับ โดยแปลงนี้ห่างจากตัวเมืองอำเภอเวียงเชียงรุ้งโรงพยาบาลเวียงเชียงรุ้งฮะ ระยะทางก็ประมาณ สิบสอง นะฮะ สิบสองจุดสอง กิโลเมตรนะฮะที่ว่าการอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะฮะไม่ไกลเลยทีเดียวนะฮะ ตอนนี้เราเข้าเขต เวียงเชียงรุ้งฮะ ที่ดินของเราอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนะฮะ เนี่ยห่างจากเวียงเชียงรุ้งสิบสองกิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ อีกประมาณไม่เกินห้าสิบหรือหกสิบเมตรก็ถึงนะฮะอยู่ตรงข้ามแขวงการทางเวียงเชียงรุ้งฮะ สิบสามนาทีฮะจากที่ว่าการอำเภอเวียงชัยหรือ สิบสองจุดสอง กิโลเมตรเท่ากันเลยนะฮะ ถึงแล้วครับลูกค้า ที่ดินเราอยู่ทางด้านซ้ายมือฮะตรงข้ามกับแขวงการทางเวียงเชียงรุ้งนะ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับลูกค้านะที่เห็นด้านหน้าคือแขวงหมวดการทางเวียงเชียงรุ้งฮะจุดพักรถนะมีห้องน้ำสะอาดสะอาดคอยบริการประชาชนอยู่นะครับผม ที่ดินของเราก็อยู่ตรงตรงข้ามกับ แขวงการทางเวียงเชียงรุ้งเลยนะครับจุดเด่นที่ดินแปลงนี้ก็ห่างจากสถานีทุ่งก่อนะสถานีรถไฟตัวสามร้อยเมตรเท่านั้นนะฮะ แล้วก็แถมติดถนนสองด้านด้วยซ้ำไปนะฮะ เป็นที่ดินเปล่านะฮะถมแล้วบางส่วนฮะปลูกต้นยูคาลิปตัสอยู่ฮะตอนนี้เจ้าของกำลังตัดต้นยูคาลิปตัสออกไปนะฮะลูกค้า ก็เหมาะมากสำหรับใครต้องการที่ดินฮะเหมาะทำธุรกิจฮะใกล้สถานีรถไฟทุ่งก่อนะฮะอำเภอเชียงรุ้งนะสามสิบสองนาทีนะฮะจากตัวเมืองเชียงรายนะ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ ติดถนนนะฮะ เชียงรายเวียงชัยเวียงเชียงรุ้งชรหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามลูกค้านะฮะ ที่ดินแปลงนี้นะครับหน้ากว้างติดถนน หกสิบสองจุดหนึ่งแปด เมตรนะความลึกของแปลงก็ สี่สิบเก้า เมตรนะฮะ ด้านหลังยาว สี่สิบหกจุดสามแปด เมตรนะลูกค้า ก็อีก สถานีใกล้เคียงอีกครั้งหนึ่งก็คือ ยี่สิบ นาทีจากสนามกอล์ฟวอเตอร์ฟอร์ดวันเล่นะฮะ สิบหกจุดหก กิโลเมตรนะครับ สนามกอล์ฟของ ตำบลทุ่งก่อนะฮะ นี่ครับตรงข้ามก็จะเป็นแขวงหมวดการทางฮะเวียงเชียงรุ้งนะลูกค้าแปลงนี้นะครับ ติดถนนสองด้านนะฮะด้านส่วนด้านนี้เป็นถนนเขาเรียกว่าถนนการเกษตรเข้าทุ่งนาของชุมชนชาวบ้านนะฮะ นี่ครับติดถนนด้านนี้นะที่ดินของเราอยู่ด้านซ้ายมือฮะเป็นต้นยูคาลิปตัสตรงนี้นะครับ ถมแล้วบางส่วนนะลูกค้านะฮะ ก็ถ้าลูกค้าถมอีกก็สวยเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้เจ้าของกำลัง ทยอยตัดต้นยูคาลิปตัสออกให้หมดนะลูกค้านะเพื่อเคลียร์พื้นที่นะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดหนึ่งใบหนึ่งแปลงนะฮะหนึ่งไร่สองงานสิบสามตารางวานะครับ ยกขายกันเลยทีเดียวหนึ่งล้านห้าแสนบาทเท่านั้นนะราคานี้สามารถต่อรองกับเจ้าของโดยตรงนะลูกค้านะฮะ ทางนี้เป็นทางการเกษตรนะกว้างประมาณสี่เมตรนะครับ ช่วงตรงนี้ยาวประมาณสี่สิบหกเมตรนะลูกค้านะฮะ ในแปลงก็จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่าถ้าไม่ได้ปลูกตอนนี้เขาก็ปลูก ต้นยูคาลิปตัสออกไปนะครับ รูปแบบสวยฮะเหมาะมากสำหรับทำโกดังร้านค้านะฮะหรือซื้อไว้เพื่อทำธุรกิจค้าขายอย่างอื่นฮะ ที่ดินแปลงนี้ครับรูปร่างดีฮะสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะฮะ ด้านหลังแปลงก็จะเป็นอ่าเป็นทุ่งนาของชาวบ้านนะเป็น เขากำลังลงมันสำปะหลังนะฮะ แปลงนี้ก็ตัวเมืองเชียงรายก็ประมาณไม่ไกลนะฮะ ตัวเมืองเชียงรายก็ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะฮะ และแปลงนี้ห่างจากตัวเมืองเชียงราย ยี่สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรนะห่างจากท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงก็ประมาณ ไม่เกิน ยี่สิบหก กิโลเมตรนะฮะลูกค้า ก็การเดินทางสะดวกสบายใช้ถนนชรหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามนะฮะ เชียงรายเวียงชัยเวียงเชียงรุ้งนะฮะ อันนี้คือเราอยู่ตรงในแปลงนะฮะ ด้านหลังแปลงตรงนี้ก็จะเป็น ที่ที่ดินตรงนี้ตรงกลางนี้จะจะเป็นหลุมไม่ใช่เป็นหลุมนะฮะจะเว้าจะแหว่งอยู่นะฮะลูกค้าต้องถมนิดนึงนะฮะตรงกลางที่จะเป็น จะต่ำกว่าของที่ดินด้านหลังนะฮะ ถ้าถมนี้ก็สวยเลยทีเดียวนะครับ ก็ราคานี้พร้อมโอนนะหนึ่งล้านห้าแสนบาทหนึ่งไร่สองงานสิบสามตารางวานะครับโฉนด แปลงสวยๆหน้าหน้าติดถนนสายหลักนะฮะ อยู่ตรงข้ามกับ หมวดการทางเวียงเชียงรุ้งนะใกล้กับสถานีรถไฟทุ่งก่อนะฮะสามร้อยเมตรเท่านั้นนะฮะ เหมาะมากครับสำหรับทำธุรกิจฮะก่อนถึงสถานีนะฮะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านค้าวัสดุก่อสร้างนะฮะร้านค้าเพื่อการเกษตรได้ทั้งหมดเลยนะคะนะ ซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรในอนาคตนะฮะสถานีรถไฟก็จะเสร็จปีประมาณเจ็ดสองนะฮะสองห้าเจ็ดเออสองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบสองนะฮะ แนวของที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ต้นยางนาตรงนี้สองสามต้นตรงนี้ที่เห็นนะฮะ ต้นยางนาตรงนี้นะฮะ แล้วก็จุดพักบริการชุมชนก็อยู่ตรงข้ามนี้นะฮะ ทางเวียงเชียงรุ้งฮะตรงข้าม ตรงนี้เลย ที่นี่อยู่ตรงนี้นะฮะ ติดถนนหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามนะครับ